นี่ห่าวสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับปีการศึกษาใหม่นี้นะครับ ก็ยังเรียนวิชาภาษาจีนกับเราชื่อจาจาคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิดเนี่ยนะฮะเราชื่อเนี่ยตั้งใจว่าเราชื่อเนี่ยอยากจะทบทวนนะครับความรู้ นะครับของนักเรียนใน ภาคเรียนที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปนะครับ ในภาคเรียนที่แล้วเนี่ยลองนึกซิติ๊กตอกติ๊กตอกเราได้เรียนอะไรไปแล้วมั่ง นะครับ 1. พินยินนะครับ เราชื่อหวังว่านักเรียนเนี่ยยังจะพอจำตัวพินยินได้ไม่มากก็น้อยเนาะเราชื่อบอกแล้วนะครับพินยินไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องรู้ นะครับ รู้บ้างรู้เล็กรู้น้อยก็ยังโอเคนะครับ ขอให้จำได้หน่อยหนึ่งก็โอเค 2 คือเรื่องการทักทายนะครับ ใครบอกได้มั่งครับว่าการทักทายในภาษาจีนเนี่ยนะครับคำที่เราเจอกันเป็นประจำเนี่ยใช้คำว่าอะไรนะครับ เราชื่อมั่นใจเลยว่านักเรียนเนี่ยนะครับก็ สามารถที่จะทักทายในภาษาจีนได้นะครับ เนาะทุกคนเนาะ ไม่น่ามีใครทำไม่ได้นะคะ สำหรับคำทักทายในภาษาจีนเจอหน้ากันเราพูดคำว่าหนีห่าว หนีห่าว โอเคไหมครับ เจอหน้ากันเราพูดคำว่าหนีห่าว คำถาม ถ้าใคร ในเทอมที่แล้วเนี่ยตั้งใจเรียนจะต้องตอบคำถามนี้ได้นะฮะ สมมุตินะฮะสมมุติ เราเดินลงมาลงตึกนะครับ เดินลงมาข้างล่างตึก เจอผอ.นะฮะยืนอยู่ เราจะทักทายเขาว่าอะไร เราจะทักทายเขาว่าหนีห่าวไหม ได้ไหมฮะ ไม่ได้นะ ต้องใช้คำว่าอะไร ไม่บอกนะฮะเดี๋ยวใจเย็นๆนะนักเรียน เดี๋ยวเราชื่อเนี่ยจะมานำเสนอนะฮะแล้วก็ทบทวนความรู้ของนักเรียนนะฮะว่า คำเหล่านี้เนี่ย ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้างนะครับสำหรับในคาบนี้นะครับ เราชื่อขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญเลย นะฮะ เรื่องที่สำคัญคือคำสรรพนามในชีวิตประจำวัน เจอหน้ากันครั้งแรกพูดเรื่องนี้เลยนะฮะ เจอหน้ากันครั้งแรกพูดเรื่องนี้เลย นักเรียนรู้ไหมคำสรรพนามมีความสำคัญยังไงทำไมต้องเรียนคาบนี้เราจะได้รู้กันนะฮะ สำหรับในคาบนี้ เนาะ คำศัพท์ค่อนข้างที่จะ เคยเรียนมาแล้วนะฮะอยากให้นักเรียนออกเสียงตามนะฮะฝึกออกเสียงตามเพื่อทบทวนความรู้ของตัวเองโอเคไหมครับ โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ครับ นักเรียนครับ คำสรรพนามที่นักเรียนพอจะจำได้นะครับจำคำว่าอะไรได้บ้าง นี่แปลว่าอะไร วอแปลว่าอะไรยังจำกันได้อยู่ไหม นะครับสำหรับสื่อการเรียนการสอนในวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ Facebook Fanpage นะครับวันนี้เราชื่อวาดอะไรดี นะครับสำหรับ Facebook Fanpage นี้นะครับขอขอบคุณมากที่สนับสนุนสื่อการเรียนการสอนนี้นะครับโดยฟรีๆเลยนะครับให้เราเชิญนำมาสอนนักเรียนนะครับ สื่อเนี้ยนะครับจะอยู่ในใบความรู้ของนักเรียนที่ได้แจกกลับไปที่บ้านนั่นเองนะครับนักเรียนสามารถไปศึกษาได้จาก ใบความรู้ที่ทางโรงเรียนได้จัดหาไว้ให้นะครับ คำแรกครับออกเสียงตามนะครับคำที่สำคัญที่สุดเลยครับ วอ วอ วอแปลว่า ฉัน วอแปลว่า ฉัน นะฮะ คำที่สองครับ หนี หนี หนีแปลว่า คุณ หนีแปลว่า คุณ นะครับ วอแปลว่าฉันใช้ได้ทุกโอกาสทุกสถานการณ์ หนีแปลว่าคุณใช้ได้กับบุคคลที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะครับมีความอาวุโสใกล้เคียงกันหรือเพื่อนเราน้องเรานะครับก็ได้นะครับ สมมุตินะฮะ บอกแล้วสมมุติเจอผอ.ยืนอยู่กลางสนามเราอยากคุยกับผอ.นะฮะ สมมุติกลับบ้านไปเจอคุณปู่คุณย่าเราใช้หนีได้ไหม ไม่ได้นะเราจะใช้หนีกับคุยกับท่านไม่ได้ อ่ะสมมุตินักเรียนเจอคุณปู่เงี้ยนักเรียนเดินไปหนีห่าว โมเมนต์แบบไหนรู้ไหมอารมณ์เหมือนแบบว่าสวัสดีแกปู่ตกใจเลยนะฮะคุณปู่ตกใจเลยนะฮะนักเรียนไม่สามารถใช้คำว่าหนีห่าวกับคุณปู่ได้ใช้คำว่า หนินห่าว หนินห่าว นะครับนี่กับหนินให้นักเรียนมองมันเป็นความหมายเดียวกันความหมายเหมือน กันแต่หนินใช้กับคนที่มีความอาวุโส นะครับ เช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เจ้านายท่านผู้อำนวยการคุณครูนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับหรือผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าเราเราจะเรียกท่านด้วยการให้เกียรติเราสามารถใช้คำว่าหนินได้ โอเคไหมครับนักเรียน ทวนอีกครั้งหนึ่งนี่แปลว่าฉัน ใช่ไหมฮะ 你แปลว่าฉันไหม 你แปลว่า คุณ วอแปลว่า ฉัน หนินแปลว่า ท่าน นะฮะท่าน นั่นเอง อีกครั้งหนึ่งนะครับวอแปลว่า ฉัน ใช้แทนตัวเอง วอ วอ นีแปลว่า คุณนะฮะใช้สำหรับพูดกับคนอื่น เราลองพูดคำว่าหนีสินีเรายิ้มใช่ไหมฮะนีเรายิ้ม แปลว่าอะไรเราพูดกับคนอื่นนะครับ เราให้รอยยิ้มกับคนอื่น นินท่าน นินท่านเราก็ยิ้มเห็นไหมฮะให้รอยยิ้มกับคนอื่น นะฮะวิธีการจำนักเรียนอาจจะสับสนตอนเราเรียนภาษาจีนแรกๆนะฮะก็สับสนนี วอ อะไรแปลว่าฉัน อะไรแปลว่าคุณ ก็ใช้มั่วไปแล้วฮะพอมาจับหลักอ๋อ นี่เราต้องยิ้มเรายิ้มให้กับคนอื่น นะฮะนี่ นินยิ้มนะฮะ ต่อมานะฮะสมมุตินะฮะสมมุติ เรา คนเดียวใช่ไหม เราคนเดียวคือคำว่าวอ สมมติมีเพื่อนมาอยู่ด้วยกับเราหนึ่งคน เดินไปหาแม่ แม่ถามไปไหนเนี่ย ต้องการตอบแม่ พวกเรา ฉันกับเพื่อนฉันเนี่ย พวกเรา หนึ่งคนไหม ไม่ใช่แล้วนะ มีคำว่าพวกมา พวกเราเป็นพหู พจน์ พหูพจน์นะฮะ ในภาษาอังกฤษคำนามเอกพจน์ คำนามเอกพจน์กริยาต้องเติม s คำนามพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s ถามทำไมคำนามพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s เพราะ s มันไปอยู่หลังคำนามแล้วนะฮะในภาษาอังกฤษ ภาษาจีนก็มีนะฮะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย คำนามไหนที่ต้องการแปลงจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์เราตัดอะออกแล้วเติม s ใช่ไหมฮะในภาษาจีน ไม่ต้องตัดอะไรวอเมินเลย เอาคำว่าเมินมาใส่เลยนะฮะเติมเมินเหมือนเติม s ง่ายๆเลย นะครับวอเมินแปลว่าพวก เรา พวกเรา ไม่ว่าจะมีเพื่อนล้านคน อยู่ข้างหลังนักเรียนแต่เขามีความคิดเหมือนนักเรียน มีจุดมุ่งหมายเดียวกับนักเรียนไม่ทำกริยาในประโยคนั้นเหมือนกับนักเรียนให้ใช้คำว่าวอมัน นะฮะ และถ้าสมมติ แม่มองหน้าเธอ เห็นเธอเดินมากับเพื่อน3คน แม่สงสัย แม่ถามพวกเธอ พวกเธอจะไปไหนน่ะ พวกเธอ หรือพวกคุณก็ได้ พวกเธอ หรือพวกคุณ นะฮะ คำว่าพวกคุณภาษาจีนคำว่าหนี่เมินนั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับวอแปลว่าฉัน ถ้าฉันมีเพื่อนอยู่ด้วยกันทำ verb เดียวกันกลายเป็นวอ เมิน นี่แปลว่าคุณ ถ้าคุณอยู่ด้วยกัน ทำ verb เหมือนกัน ทำกริยาเหมือนกัน เช่นกินข้าวเหมือนกัน ดูหนังเหมือนกัน ฟังเพลงเหมือนกัน สองคนนี้ตัวติดคู่เป็นปาท่องโก๋ไปด้วยกัน ใช้หนี่เมิน โอเคไหมครับ โอเคเนอะ วอเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือกล่าวถึงตนเอง พูดง่ายๆเลยนะ เราชื่อสอนแบบหลักภาษาแบบง่ายๆเนาะ นี่เป็นสรรพนามบุรุษที่สองคือสรรพนามที่สำหรับการ บอกกับคนอื่น พูดกับคนอื่น ถาม ฉันพูดกับเธอเนี่ย คำว่าเธอคำว่าหนีเนี่ย ได้ยินสิ่งที่วอพูดไหม ได้ยินนะฮะ นี่กับวอเนี่ยให้นึกเลยว่าเป็น two way communication หรือการสื่อสารสองทาง คือคนสองคนพูดคุยกัน โอเคไหมครับ สื่อซึ่งกันและกัน คนนี้เข้าใจคนนี้ คนนี้เข้าใจคนนี้ โอเคนะ get ไม่ get โอเค ต่อมาครับ ต่อมา สมมุติ นี่กับวออยู่ด้วยกัน นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหาร เห็น ผู้ชาย หล่อมากเลย เดินมากลางสนามเมาเลย เธอนะผู้ชายคนนั้นน่ะ เขามากลางสนามหล่อมากเลยนะ คำว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาคนนั้นน่ะ คำถาม เขาได้ยินที่เราเมาไหม ไม่ยินเนาะ อย่าเมาเสียงดังสิ เขาจะไม่ยิน โอเคไหมฮะ เราพูดกันสองคนนะฮะ เขาไม่ยินหรอก เขาอยู่กลางสนามนะฮะ คำว่าเขาผู้ชายอ่านว่า ทา ทา เขาผู้ชายนะฮะ สมมติ ถ้าไม่ใช่แค่เขาผู้ชาย เดินลงมาจากตึกอุ้ยผู้หญิงมาหนึ่งคนหนึ่งคนเท่านั้นนะ ผู้ชายเมื่อกี้หนึ่งคนเดินผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว ผู้หญิงอีกหนึ่งคนอุ้ยสวยมาก อุ้ยสวยมาก เราเมาผู้หญิงคนนั้นนี่ดูดิผู้คนนี้นะสวยมากเลยนะ เขาคนนั้นนะสวยมากเลยนะ เขาผู้หญิงคนนั้นใช้กับผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ ก็ออกเสียงว่า ทา ทา โอเคเนาะสองคนแล้วนะหนึ่งเขาผู้ชายสองเขาผู้หญิง ออกเสียงว่า ทาเหมือน กัน 3 ครับ เห็นแมว ครูหง วิ่งติ๊ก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 มากลางสนามหูอยากได้มากเลย อยากกินแมวตัวนี้มากเลย จับมาทำผัดเผ็ดซะหน่อย เมากับเพื่อน2คน เพื่อนก็ถามเธอเป็นปอบเหรอ นะ เราเมาแมวเนี่ย แมวมันได้ยินเราไหม มันไม่รู้เนาะ เราเมากัน2คน กล่าวถึงแมว บุคคลที่เรากล่าวถึง แมวเป็นสัตว์นะฮะ เรากล่าวถึงมันเนี่ยนะฮะ เราก็อ่านว่า ทา เอาคำว่าทาไปขึ้นต้นประโยคนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ สมมติอีกอย่าง สมมติ4อย่างแล้วนะ มีลูกบาสของคุณหนุ่มนะฮะ กิ้งดุ๊ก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 อยู่กลางสนาม เรานั่งอยู่กินข้าวอยู่โรงอาหาร เห็นปั๊บคุยกับเพื่อนเลย แก เราขโมยมันดีไหมนะ ลูกบาสอันนะ เราขโมยกลับบ้านดีไหม เฮ้ย เพื่อนก็บอกไม่ได้แก เดี๋ยวคุณหนุ่มตี นะฮะ การที่เรากล่าวถึงลูกบาสนะฮะ ลูกบาสเป็นสิ่งของมันไม่ยินเราอยู่แล้ว เนาะ กล่าวถึงเขา กล่าวถึงลูกบาสเนี่ย บอกว่าลูกบาสมันกิ้งมา มันกิ้งมาน่ะ หรือว่าเธอดูมันสิ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ใช้คำว่าทาเหมือนกัน อ่ะ เราชื่อ 4 อย่าง 1 คน 2 1 คนผู้ชาย 2 คนผู้หญิง 3 สัตว์ 4 สิ่งของ 4 อย่าง ทำไมออกเสียงเหมือนกัน ทาเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันนะ ทาตัวแรกผู้ชายนะครับ ทาตัวแรกผู้ชาย ข้างหน้าจะเป็นคน ดูมองภาพนะฮะ มองภาพเนาะ มโนกันหน่อยนิดนึงนะฮะ ทุกคน เป็นผู้ชายนะฮะ ยืนอยู่นะครับ เนาะ ผู้ชาย ต่อมาทาผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม เป็นผู้หญิงอยู่ข้างหน้านะครับ มองยังไงให้เป็นผู้หญิง ขอโทษทีนะ ไม่ได้ไอ้นี่นะทะลึ่งนะเนี่ย ผู้หญิงเขาท้องได้นี่ไง ท้องป่องได้นะครับ ผู้ชายท้องป่องไม่ได้เห็นไหม ไม่ทะลึ่งนะเนี่ย โอเคเนาะ มีผู้ชายอยู่ข้างหน้าหนึ่ง มีผู้หญิงอยู่ข้างหน้าหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อมาทาที่แปลว่ามันนะครับ ใช้กับสัตว์และสิ่งของ มันจะต้องมีอะไร ถามแมวอ่ะ แมวครูหงอ่ะ เขาขังไว้ในห้องไหน ห้องครูเล็ก ถูกไหม มันก็ต้องมีห้องให้มันอยู่เห็นไหมฮะ มีหลังคาอยู่ข้างบนนี่ ลูกบาสคุณหนุ่ม เขาก็อะไร เอาแอบไว้ในห้องครูพละใช่ไหม มันก็ต้องมีอะไรอยู่ เห็นไหมฮะ มันก็ต้องมีอะไรอยู่ โอเคไหมฮะ อันนี้คือทานะครับ ทาแบ่งได้3อย่าง 1ผู้หญิง 2ผู้ชาย ถามสัตว์และสิ่งของ คำถามเหมือนเดิม คำถามเหมือนเดิมก็คือ สมมุตินะครับ สมมุติ ผู้ชายสองคนเดินมากลางสนาม เราอยากเมาเขา เราเมาพวกเขา พวกเขา เราก็ใช้คำว่า ทามัน นะฮะ ทามัน พวกเขาผู้ชายนะผู้ชายสองคนเดินมาครูจุนกับครูป๊อปครูต้นเนี่ยเดินมานะผู้ชายนะ ทามันโอเคไหมครับ ต่อมาสมมุตินะฮะสมมุติมีผู้หญิง เดินมาอยู่กลางสนาม นะครับ มาด้วยกันทั้งหมด3คนสมมุติ 1ครูแคท2ครูอุสา3ครูกุ้ง เดินมาอยู่กัน3คนเกาะกลุ่มเมาส์มอยกันมา เราเมาครูสอนคนนี้เมา เราก็ใช้คำว่าทาเมินเหมือนกันนะ เอาทาผู้หญิงทาผู้ชายไปใส่ให้ถูกเพศ สมมุติ เจอเหล่าซือ เดินมาเนอะนักเรียนจะใช้ทาไหน ใครตอบทาผู้ชายนี่เสียใจมาก นะฮะ เจอเหล่าซือเดินมาต้องใช้ทาผู้หญิงเท่านั้นเนาะ โอเคไหมคนเดียวในโลกนะ คนอื่นห้ามใช้ โอเคปะ สมมุติ เจอครูจุน เดินมากับ ครู อุสา เดินมากับครูบีม เฮ้ย ผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงสองคนใช้ทาไหนดีเนี่ยเกาหัวหงิกๆ ใช้ทาผู้หญิงดีไหมหรือทาผู้ชายดีจำไว้เลยฮะ เจอผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันไม่ต้องนับ ต่อให้ผู้หญิง100คนผู้ชาย1คนก็ใช้ทาผู้ชาย เป็นหลักภาษาฮะ ง่ายต่อการจดจำโอเคปะ ทวน นะครับ ถ้าเป็นผู้ชาย นะครับ เรากล่าวถึงผู้ชายคนนั้นใช้สรรพนามว่าเขา เขาผู้ชายคือคำว่าทา เขาผู้หญิงก็คือคำว่าทา มันที่แปลว่าสัตว์ก็คือทา มันที่แปลว่าสิ่งของก็คือทา สมมุตินะฮะสมมุติผู้ชายสองคนเดินมาเราเมาส์เขาผู้ชายสองคนเราเมาส์ว่าทามันพวกเขาผู้ชายเอามาต้นประโยค นะฮะสมมุตินะฮะสมมุติมีผู้หญิงสองคนเดินมาเราเมาส์เขาเขาไม่ยินเราหรอกเราเมาส์สองคนผู้หญิงไม่สวย เราเมาส์เขานะฮะใช้เหมือนกันใช้คำว่าทามัน นะทามันเหมือนผู้ชายเลยผู้ชายสองคนเดินมาใช้ทามันผู้หญิงสองคนเดินมาใช้ทามันนะฮะแมวโคหง เดินมา3ตัว เราก็ใช้คำว่าทามัน นะครับ ลูกบอลคุณหนุ่มอยู่3ลูกอยู่ตรงกลางสนามเราอยากขโมยกลับบ้านมากแต่กลัวคุณหนุ่มตีเราก็เมาก่อนลูกบอลอยากได้จังเลยอยากได้มันอะอยากได้อันนั้นอะเราก็ใช้คำว่าทามันโอเคไหมครับ ทาไหนใช้ทายังไง ใช้ให้ถูกทาเนาะจะใช้ทาผู้หญิง หรือใช้ทาผู้ชายก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ แล้วแต่บริบทของประโยคเลย สมมุติ มีครูผู้ชายเดินมากับครูผู้หญิง3คน นักเรียนจะใช้ทาไหน ใช้ทาผู้ชายนะครับ เราชื่อขอสรุปนะครับ ตัวย่อสำหรับคนที่ต้องการที่จะง่ายต่อการจดจำนะครับ เป็น3คำครับ 1. หนี่แปลว่า คุณ 2. วอแปลว่า ฉัน 3. ทาแปลว่า เขา นี่เป็นสรรพนามบุรุษที่2กล่าวถึง คุณต้องยิ้มให้คนอื่นเนาะวอแปลว่า ฉันกล่าวถึงตนเองให้นึกถึงเวลาโมเมนต์เรากินข้าวตักข้าวเข้าปากวออ้าปาก กินข้าวนะทาทา แปลว่าเขา คนนู้นน่ะเขานะ ใช้คำว่าทานะไม่ยินหรอกเราเมาเขาเนาะโอเคไหม สมมติต้องการจะแปลงไอ้เอกพจน์พวกเนี้ย คำพวกนี้เป็นคำเอกพจน์เนาะทาก็มี1คนหนี่ก็มี1คนวอก็มี1คน ต้องการมาจะแปลงเอกพจน์เนี่ยให้เป็นพหูพจน์ง่ายมากเอาคำว่าอะไรไปเติม คำว่าเมินไปเติมข้างหลังโอเคไหมฮะ จบเนาะ จบนะฮะ ต่อมา นี่คือโครงสร้างประโยคพื้นฐานเลยที่เราชื่อเนี่ยเคยสอนนักเรียนไปแล้วเนาะประโยคประกอบด้วยประธานบวกกริยาบวกกรรมคำถาม ที่เรียนไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวันนี้เนี่ย มันควรอยู่ตรงไหนใครว่าอยู่ประธานยกมือ ใครว่าอยู่กริยายกมือ ใครว่าอยู่กรรมยกมือยกมือกันนะฮะเราชื่อนี่มีตาวิเศษนะเราซื้อส่งกุมารทองไปที่บ้านทุกคนแล้วนะฮะคนไหนไม่ยกมือเนี่ยมันจะมากระซิบบอกนะฮะ อ่ะเฉลยเลย คำสรรพนามเนี่ยมันแทนคำนาม สรรพนามทำหน้าที่คล้ายกับคำนามเป็นตัวแทนของคำนามเนาะเมื่อมันเป็นตัวแทนของคำนามแล้วมันอยู่กลางได้ไหม ไม่ได้มันต้องอยู่ทำหน้าที่เป็นประธานได้ทำหน้าที่เป็นกรรม ได้ทำหน้าที่กริยาไม่ ได้นั่นเอง โอเคไหมฮะ โอเคนะครับ เราชื่อขอนำเสนอประโยคง่ายๆช่วยจำ นะฮะเอาไปท่องกันดู นะฮะ ท่องอย่างเดียวนะอย่ารู้สึกนะ อย่าเสียใจนะโอเคป่ะท่องอย่างเดียวพอ วอแปลว่า ฉัน อ้ายแปลว่า รักหนี่แปลว่าคุณ วออ้ายหนี่ ฉันรักคุณ วออ้ายหนี่ ฉันรักคุณ หนี่อ้ายทา 你爱他你แปลว่า คุณ 爱แปลว่า รัก 他แปลว่า เขา你爱他เธอรักเขา你爱他เธอรักเขา我爱你你爱他ฉันรักเธอ เธอรักเขา เนาะหลักการจำอ่ะไปพร้อมกัน我爱你你爱他我爱你你爱他ฉันรักเธอ เธอรักเขา เขาฉันรักเธอ เธอรักเขา เนาะโอเคเนาะนักเรียน ถ้านักเรียนสับสน我แปลว่าอะไร你แปลว่าอะไร เออ โครงสร้างมันควรอยู่ตรงไหนนะ ท่องเลย我爱你ฉันรักคุณ你爱他เธอรักเขา เนาะ我爱你ฉันรักคุณ你爱他คุณรักเขา โอเคเนาะฮะ ท่องอย่างเดียวนะฮะ อย่าเสียใจนะครับ นักเรียนสำหรับในวันนี้นะครับ ก็เรียนมาถึงท้ายวิดีโอแล้วเนาะท้ายคาบแล้วนะฮะขอฝากอะไรนิดนึงนะฮะ อย่าลืมไปกดถูกใจนะฮะเพจ Facebook Fan Page ของเราชื่อนะฮะ อุตส่าห์ตั้งมาเพื่อนักเรียนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยนะฮะ ตอนนี้คนถูกใจแล้วประมาณล้านหนึ่งนะฮะ ขาดนักเรียนอีกหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะได้โล่จาก Facebook แล้วนะฮะ เพจชื่อ Chinese Addict นะฮะเสพติดเรื่องจีนนะฮะ นักเรียนนะฮะไปถูกใจนะฮะ การที่นักเรียนถูกใจ Facebook Fanpage นี้นะฮะ ก็จะมีข่าวสารนะฮะ มีคำศัพท์ต่างๆ นานา ที่เกี่ยวกับภาษาจีนในชีวิตประจำวันมานำเสนออัปเดต ให้นักเรียนได้เรียนรู้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ再见同学们再见โอเค再见นะครับ เปิดเทอมเจอกันนะครับ นักเรียน。